สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะวันนี้เราอยู่กันในคลิปส่อง Tournament กันอีกแล้วนะครับ โดย Tournament ในสัปดาห์นี้นะ มีผู้เข้าร่วมเนี่ยมากถึง หนึ่งพันหกร้อย กับอีก หก คนเลยทีเดียวฮะ ก็ต้องลุ้นว่า meta จะมีอะไรขยับบ้างไหมนะ เราไปดู meta เกมกันเลยฮะ นี่ครับผม meta เกมฮะ ก็คล้ายๆเดิมแล้วกันนะ อันดับหนึ่งคือ deck มิวทู อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะ ผู้ใช้ สามร้อยยี่สิบแปด คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ ยี่สิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ win rate อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าทำได้ดีมากๆเช่นเดิม มิวทู นะ คนใช้เยอะสุด win rate เข้าใกล้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก่งแล้วนะฮะ ต่อมาเป็น deck พิคาชูม้าลายนะฮะ มีผู้ใช้เนี่ย สองร้อยสามสิบเจ็ด คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สิบสี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ win rate อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ก็รู้สึกว่าไม่แย่แต่ว่าผมแปลกใจที่พิกาชูก็เก่งทำไม win rate ถึงไม่แตะ ห้าสิบ เพราะว่าเกียร์ดอสก็เยอะด้วย ไม่รู้ว่าแพ้ใครมานะ เดี๋ยวผมไปดู matchup เพิ่มเติมให้ อันนี้สงสัยเองนะฮะ matchup เป็นยังไง พิกาชูสงสัยเลยฮะ อ่ะ เป็นพิกาชูที่เจอมิวทูแล้วแพ้หนักๆนะ เจอตัวเองห้าสิบอยู่แล้วแพ้ชนะ แล้วก็ชนะดอสด้วย อ๋อ เหมือนจะแพ้มิวทูนิดหน่อย แล้วก็จะโดนเซเลบี้เก็บด้วยเนาะ ก็เลย win rate ได้แค่นี้นะครับ อืม หายสงสัยเลย ก็ประมาณนี้พิคาชูฮะ ก็ทำได้ดีแหละ ไม่แปลกใจแต่นั่นแหละ แอบแปลกใจนิดนึงก็ได้อะ มาอันดับสามเป็น deck เกียร์ลอสเกโคกะครับ ผู้ใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ทำได้ดีมากๆนะ แม้ใน Tournament นี้จะมีพิคาชูค่อนข้างเยอะ แต่เกียร์ลอสก็เป็น deck ที่เก่งมาก deck หนึ่ง สามารถเจอได้แทบทุก deck เลย ยกเว้น deck จูกับ deck ปูเทล่า แค่นั้นเลยนะ คิดว่าที่เหลือเก็บได้หมด อ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ เพิ่มให้ เพิ่มเติมให้ matchup ครับ นี่เห็นไหม มิวทูก็หกสิบแปด ปิกาจูนี่แพ้ธาตุอยู่แล้วเนาะ เห็นปะ win rate ทำได้ดีมากๆนะ เข้าใกล้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมด จะแพ้แค่ปูเทล่ากับจูหนักๆนะฮะ ส่วน deck เกโคกะ ฟาเฟสนี่น้อย เกมน้อย ดูไม่ได้ แต่ประมาณนี้สำหรับเกียร์ดอสนะ อันดับที่สี่เป็น deck เซเลบี้มะพร้าวนะ เป็นมะพร้าวเซเลบี้แล้วกัน มะพร้าวมาก่อน แต่ว่าตัวหลักจริงๆก็ได้ได้ทั้งคู่นะ มีคนใช้ หนึ่งร้อยสาม คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ win rate ห้าสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะ เป็น deck เซเลบี้ที่เน้นการทอยเหรียญทั้งมะพร้าวแล้วก็บี้ แต่ว่ากับ win rate เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือคือดีมากๆ เล่นได้นะ เซเลบี้เขามาแล้วจริงๆนะ เป็น deck ที่ดีที่สุดก่อนแพ็คไปมาบี้ตอนนี้ ต่อมาเป็นลิซาดอนกับไฟเยอร์ครับ ผู้ใช้ เจ็ดสิบสาม คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ win rate ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ฮะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็อาจจะเพราะว่าไฟเชอร์แพ้จู แล้วก็ดอนแพ้ดอน เอ้ยดอนแพ้ดอสด้วยแหละมั้ง เพราะว่าดอทก็มีกบเป็นธาตุน้ำตีได้ไง ก็ประมาณนี้ถือว่าไม่แย่สำหรับ Pokemon ที่ต้อง อีโวถึงสามร่างนะ เขาก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะ ต่อมาก็เป็นเซเลบี้กับจาโรด้านะ จะไม่เล่นมะพร้าว แต่อาจจะแอบใส่มะพร้าวได้ มีคนใช้ หกสิบสาม คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สามจุดเก้าหนึ่ง ฮะ win rate อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ พอเทียบกับ list ที่เล่นมะพร้าวแล้วเนี่ย win rate ค่อนข้างไม่น่าพอใจนะ ถ้าใครจะเล่นเซเลบี้ก็ไปเล่นมะพร้าวดีกว่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็น deck ลิซาดอนกับวินดี้นะ ชาริซาร์ดอาคานายฮะ คนใช้ ห้าสิบสอง คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ครับ win rate อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถือว่าไม่แย่นะผมว่า เพราะว่าตัวอาคานายเองเนี่ยก็มีศักยภาพในการที่จะสามารถ เค โอ จูได้ด้วย เค โอ เซเลบี้ได้ด้วย เค โอ มะพร้าวได้ไหม ไม่ได้ ต้องสองที แต่ผมก็มองว่าเป็นที่เล่นได้เหมือนเดิม อาจจะแอบแพ้นิดหน่อย เพราะว่ามีทั้งน้ำที่ยืนเป็นกบอยู่แล้วไง แต่ก็ win rate ทำได้ดีนะ ต่อมาก็เป็นปูเทล่ากับลิงพามเอฟนะฮะ ผู้ใช้ สามสิบห้า คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สองจุดหนึ่งเจ็ด win rate อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหกสอง ฮะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ แต่ว่าไม่ ผมไม่ได้หวังกับ deck นี้เท่าไหร่ แต่ว่า deck เนี้ยมันชนะ deck เกียร์ดอสไง แล้วก็แอบตีจูแรงด้วยอยู่แล้ว ก็ทำให้ดีแหละ เพราะว่าสุดท้ายเขาเป็นท่าต่อสู้ด้วยนะ สำหรับไทม์เอฟ อาจจะแอบแพ้มิวทูด้วยไง โดนมิวทูใช้ท่าแรกก็ตีเข้า เจ็ดสิบ แล้วอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วแหละ ต่อมาก็เป็น deck วินดี้กับไฟเยอร์เนาะ ไม่เล่นลิดอน คนใช้ สามสิบสอง คนนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะ สองเปอร์เซ็นต์ แหละ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทรงๆ ถือว่าใช้ได้นะ win rate ห้าสิบ เล่นได้หมดแหละ นี่ดีกว่า สาม deck เนี้ยผมค่อนข้างแปลกใจฮะ deck พิษช่างมันแล้วกันข้างล่าง นี่เลย deck นี้ สตาร์มี่กับน้องปลาลูมินิออนนะ ผู้ใช้เนี่ย สามสิบเอ็ด คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ หนึ่งจุดเก้าสาม win rate สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่แย่เลยนะใน Tournament ที่มีคนใช้จูถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเราแอบไปดู matchup สักหน่อย deck นี้น่าสนใจ ด้วยความที่ตัวน้องปลาเองไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยนะฮะ นี่ matchup ในการเจอมิวทูเจอไปไม่เยอะมาก win rate สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ต้อง ต้องรอดูเกมเยอะกว่านี้เห็นปะ เจอพิกาชูก็ไม่ได้แพ้หนักนะเห็นไหม เก้าต่อสิบ เลยนะ ชนะ เก้า แพ้ สิบ ส่วนเจอ deck ดอทก็ เจ็ดแปด อะไรงี้ ผมว่าน่าสนใจ ด้วยความที่ตัวน้องปลาเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู deck list สักคนหนึ่งแล้วกัน นี่เนาะ น้องปลาเขาน่าสนใจมากๆนะ ตามนี้ทุกคนคงเล่นอยู่แล้ว น้องปลาเนี่ย เพื่อเมื่ออีโวไปร่างสองเนี่ยเขามีท่าอควาไลเนอร์ ท่านี้จะคล้ายๆกับฮิตมอลลีฮะ ที่จิ้มข้างหลังยิง ห้าสิบ ใช่ไหม ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยแหละ จิ้มข้างหลังยิง ห้าสิบ ฮิตมอลลีจะเป็นหนึ่งจี้ยิง สามสิบ อันนี้ยิง ห้าสิบ แต่ข้างหลัง แต่เป็นสองจี้แถมเป็นร่างสองด้วย ใครเห็นครั้งแรกก็คิดว่าใช้ยาก แต่มีคนนำมาเล่นอยู่บ้าง ใครสนใจลองไปเล่นได้นะ ก็ประมาณนี้สำหรับ meta เกมฮะอ้าวยังไม่จบ แอบมีกบกับมิวแล้วก็กบกับฟาเฟสด้วยนะ คนเล่นพอๆกัน ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบสาม รวมกันก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ได้นะ win rate ที่ ห้าสิบ ถือว่าทำได้ดี ใครสนใจก็ไปเล่นได้ กบก็เก่งอยู่แล้วนะ ประมาณนี้ในส่วนของ meta เกมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู top สามสิบสอง คนบ้างนะ นี่ก็เป็นกราฟของ top สามสิบสอง อันดับแรกที่เข้ามานะ เป็นจำนวนเนี่ยมิวทูสิบเอ็ด คนเลย ถือว่าเยอะมากๆเหมือนกัน ตอนลงมาก็เป็นพิกาชู สี่ คนแล้วฮะ น้อยแล้วนะ เซเลบี้กับมะพร้าว สาม คนนะครับ เกียร์รอส สาม คน เกโคกะ ก็จะรวมเกโคกะมิวกับเกโคกะฟาเฟสไปเลย สาม คนเนาะ แล้วก็เป็นเซเลบี้กับจารูด้า สอง คนที่ผม ที่เหลือจะเป็น หนึ่ง คนแล้วนะ ก็จะมีมะพร้าวกับมิวนะ น่าสนใจ มีคนเอา พี จอ เอ็ก มาเล่นด้วยนะใน Tournament นี้นะครับ แล้วก็มีวินดี้ มีลิซาดอน แล้วก็มีลิซาดอนกับวินดี้รวมกันเลย อย่างละหนึ่ง deck หมดเลยนะตรงนี้ พอเข้าไปรอบลึก สิบหก คนเนี่ย ก็เป็นมิวทูที่ครองที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ ห้า คนนะ รองลงมาก็เป็นพิคาชูครับผม สาม คน เป็นเซเลบี้ อี เอ็กซ์ ที่เล่นกับจารูด้า สอง คน เกียร์ดอสเกโคกะ สอง คน มะพร้าวกับเซเลบี้ หนึ่ง คน มะพร้าวมิว หนึ่ง คนนะ นี่เรียกกันดีมาก แล้วก็ลิซาดอน หนึ่ง คน แล้วก็ลิซาดอนกับวินดี้อีก หนึ่ง คนนะ ก็ประมาณนี้ top สิบหก นะ เดี๋ยวลองไปส่อง deck ของ top แปด กันเลยดีกว่าครับผม จัดไป สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพาสว่า ผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผม ก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจี การตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ ไลน์ แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีหยุด มาเริ่มอันดับที่แปดนะครับผม คือ deck เซเรบี้กับจารูด้านั่นเองนะ แต่ว่าใส่มะพร้าวมาอย่างระบายด้วยแอบเล่นได้นะ แพ็กเกจแรกคือแพ็กเกจซึทาจะจารูด้าอยู่แล้วนะ โดยเขาเลือกเป็นซึทาจะร่าง promo ที่มี เอช พี หกสิบ แล้วก็ใช้ หนึ่ง จี้ในการตี อาจจะชอบแบบนี้เผื่อต้องการตี ยี่สิบ damage นะฮะ แล้วก็เซเลบี้ใส่มาสองอยู่แล้วนะ core ของ deck ครับ ถ้า Powerful Bloom นี่ยังไงก็เป็นท่าที่หวังพึ่งได้เป็นหลัก ถ้าเราได้เล่น Jungle Totem ของจารูด้านะ จะแรงมากๆเลย ใส่เป็นไข่มาอย่างละใบนะ ไข่กับมะพร้าว แอบเอามาเล่นต้นเกมได้ดีถ้ามาทั้งคู่ หรือว่าท้ายเกมในกรณีที่เซเลบี้ตัวยืนไม่ไหวเนี่ย ก็เอาไข่มะพร้าวไปยืนได้นะ ที่เหลือก็ research สองใบจั่วจั่วสอง อิริกะด้วยความที่เป็นธาตุพืช อิริกะขาดไม่ได้ใส่มาสองเลยนะฮะไซมิน่าใส่มาหนึ่งนะ เอามาถ่วงเวลาได้ เอามาลาก เค โอ ได้ ลีฟใส่มาหนึ่งใบครับ เอามาในกรณีที่เราต้องการถอยมะพร้าวเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นจาโรด้าใบนี้ เขามีสองจี้ในการหนีก็จริง แต่ว่าติดจี้เดียวก็ถอยได้เช่นกัน ก็เลยน่าจะเอามาถอยมะพร้าวเป็นหลักมากกว่า ก็โปเกบอลสองอยู่แล้วนะ หา basic ครับ มีสามใบ X Speed ใส่มาหนึ่งพอนะ เผื่อต้องถอยอะไรอย่างงี้ เราเล่นเป็นจาร่าเนี่ย Energy พืชเราอาจจะคูณสองได้ X Speed ก็ช่วยได้บ้าง Potion ใส่มาหนึ่งนะ เพราะว่า deck เราเนี่ยมีอิริกะอยู่แล้ว แต่บางทีถ้าอิริกะหมดแล้ว หรือว่าไม่มา Potion ก็ช่วยเราได้ดีเหมือนกัน ประมาณนี้ deck อันดับที่แปดเนาะ อันดับที่เจ็ดคือ deck มิวทูนั่นเองนะ ก็มิวทูเดิมๆเลยอะแทบจะไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะ เล่นเซอร์ไนท์ให้ได้ เซอร์ไนท์แรมจี้มิวทูอยู่แล้ว มิวทูก็ใช้ท่าใหญ่ เล่นเหมือนเดิม มีมิวหนึ่งใบให้เอามาแก้ในกรณี mirror match หรือว่าอีกฝ่ายเป็นท่าที่น่าก๊อปก็ใช้ท่า Genome Hacking ก๊อปปี้อีกฝ่ายมาเล่นได้นะ โปรเรียสองใบเอามาจั่วโปเกบอลเหมือนกัน ลีฟใส่มาหนึ่งใบนะเผื่อต้องถอยเป็นเซอร์ไนท์หรือว่ามิวทูเนี่ยลีฟก็ช่วยได้ซามิน่าก็หนึ่งใบเช่นกันนะเอามาถ่วงเวลาได้ดี หรือว่ามาล่ากมาเคโอก็ได้ซาคากิก็ใช้เติม damage ได้ดีเช่นกันนะเผื่อต้องเอามิวตีขาดสิบ damage เซอร์ไนท์ตีแต่แต่ไม่ค่อยได้ตีหรอก หรือว่าเจอเป็น mirror match มิวทูอีกฝ่ายใส่บลูมาซาคากิก็ช่วยได้ดีเลย Mystical Slap deck พลังจิตใส่กันทุก deck นะ เพื่อจั่วไวที่สุดนะฮะ มาสองใบเลย X Speed ก็หนึ่งใบพอ เพราะว่าเราใส่ลีฟมาด้วยหนึ่งใบอยู่แล้วเนาะ Potion หนึ่งใบ เอามา heal มิวทูเป็นหลักนั่นแหละ ประมาณนี้อันดับที่เจ็ด ไปที่อันดับที่หกก็เป็น deck พิกาชูม้าลายนะครับ ใส่ม้าลายอย่างละสองพิกาชูสองอยู่แล้วเนาะตรงนี้ไม่ต้องพูดมาก ม้าลายจิ้มหลังได้ด้วย เอาไว้จิ้มคอยคิงได้พิกาจูก็สองจี้ตีเก้าสิบอยู่แล้วแรงมากๆทันเดอร์ใส่มาหนึ่งนะ เพราะว่าในกรณีที่เราต้องการแบบมีจี้แบบพิกาจูสองจี้แล้วม้าลายหนึ่งจี้แล้วเนี่ยทันเดอร์เขาจะคอยรับจี้ที่เกินมาได้ด้วยนะในกรณีที่เราแบบไม่รู้จะใส่ให้ใคร เพราะว่าท่าสองของทันเดอร์เนี่ยก็พึ่งได้เช่นกันเนาะอิเล็กตราบัสครับผมใส่มาหนึ่งใบนะ เพราะว่าทันเดอร์สเปียร์ท่าเดียวกับม้าลาย แต่ท่านี้จะใส่สองจี้ทำ damage สี่สิบ จะแรงกว่าม้าลายสิบหน่วย เอาก็เอาไว้จิ้มตัวเลือดแบบแปดสิบอะจะจิ้มสองทีตายได้เช่นกันนั้นข้างหลังก็เก่งมากๆ ก็ใส่มาหนึ่งเดนเนเนะเป็นใส่หนึ่งจี้ตี Thunder Shock ทำให้ฝ่ายติดชา เป็นใบที่ถ้าเราดวงดีเนี่ยมันเก่งมากๆเลยอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอีกฝ่ายติดชาเราทำอะไรก็ได้อีกฝ่ายทำอะไรไม่ได้เลย ก็เก่งซาบิน่าสองใบ เอามาสับหน้าหลัง ก็ deck นี้ที่ว่างไว้เยอะใส่ซาบิน่าสองใบได้เนาะจั่วการ์ดสองใบครับโปรดิเซอร์ใส่อยู่แล้วซาคากิแอบมาหนึ่งใบเพื่อเติม damage ที่ขาดไปนะนิดๆหน่อยๆฮะโปเกบอลสองใบเอามาจั่วพิกาจูทันเดอร์ที่สำคัญมาก Potion ใส่มาสองนะเอามา heal พิกาจูทันเดอร์ก็ดีมาลายก็ได้เลือดเก้าสิบพอ heal เล่นได้เนาะ X Speed deck ไฟฟ้าใส่อยู่แล้วนะสองใบเพราะว่า retreat หนึ่งหมดเลย ถอยฟรีครับผมอันดับหกก็ประมาณนี้เนาะมาดูอันดับห้าก็จะเป็น deck มิวทูเหมือนกันฮะแต่ว่าคนคนนี้จะคล้ายๆกับอันดับเจ็ดใช่ไหมแต่ว่าที่ไม่เหมือนกันเนี่ยคือเขาใส่บลูมาหนึ่งใบ แล้วก็ไม่ใส่ซาคากินะ ใส่เป็นบลูหนึ่งใบแทนแล้วก็มีอะไรต่างกันไหมมีลีฟเขาใส่ลีฟมาหนึ่งใบอ้าวก็เหมือนกันนี่หลอนอะไรเนี่ยอ๋อ X Speed นี่เออเขาใส่เป็น X Speed สอง แล้วก็บลูหนึ่งจะไม่ใส่ซาคากิกับ Potion นะฮะถามว่าต่างกันยังไง ในกรณีที่ mirror match เนี่ย เราจะใช้บลูได้ดีมากๆเพราะว่ามิวทูฝ่ายตีร้อยห้าสิบพอดี เรามีบลูหนึ่งใบกันตายได้ และอาจจะแอบปั้นมิวทูเอ้ยปั้นมิวข้างหลังเอามาก๊อปท่ามิวทูของอีกฝ่ายได้ด้วยเนาะแล้วก็ไม่ใช้ Potion นะอาจจะไม่เน้นยื้อมาก เอาเป็น X Speed แอบไปถอยมิวหรือว่าพิมทูสองใบขึ้นลงอะไรอย่างนี้ ก็เล่นได้ดีเหมือนกัน ก็ประมาณนี้สำหรับอันดับที่ ห้า ครับผม พอมาดูอันดับที่ สี่ ก็เป็น deck มิวทูเหมือนกันฮะ ซึ่งอันดับ สี่มิวทูเนี่ยจะไม่คล้ายกับอันดับ ห้า นะ อันดับ ห้า เขาใส่บลูใช่ไหม อันนี้อันดับ สี่ จะไปคล้ายกับอันดับ เจ็ด นะฮะที่ใส่ซาคากิ แต่ว่าผู้เล่นคนนี้ครับเขาไม่ใส่ potion เขาถอด potion เป็น Red Card แทนครับ พาเขามาอันดับที่ สี่ ได้นะ Red Card ก็เป็นใบหนึ่งที่ป่วนได้ดีเหมือนกันถ้าใช้ถูกจังหวะ อาจจะใช้ Red Card แล้วพลิกเกมได้เลยนะเอาจริงเลยมาอันดับ สี่ ได้เนาะ พอไปดูที่อันดับ สาม เป็น deck ลิซาดอนกับอาคานายนะฮะ ก็แน่นอนดอนใส่มาอย่างละสองอยู่แล้ว มีท่า Crimson Storm ตีแรงสุดในเกม สองร้อย damage Fire เป็นใบที่เก่งมากๆ เพราะว่าสามารถเติม Energy ได้ ถ้าดวงดีเนี่ยเราสามารถนำเกมอีกฝ่ายได้เลยนะ เพราะว่าเขาทอย สาม เหรียญออกหัวเท่าไหร่เอาจี้เท่านั้น ออกหัว สาม เอานำไปเลย สาม turn อะไรอย่างนี้ เก่งมากๆเลย deck ไฟ deck ramp ดอนก็เก่ง ramp วินดี้ก็เก่ง ส่วนวินดี้เขาใช้แค่สามจี้ตีได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ Evo แค่ทีเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็น damage ที่มากพอที่จะปิด Pokemon หลายๆตัวใน meta เนาะ ก็ติดมา แล้วก็ติดมิวมาด้วย มิวก็เอามาใช้จีนง packing นี่แหละ เอามาก๊อปท่าเก่งๆ อย่างเช่นมิวทูหรือว่าลิซิดอนฝั่งตรงข้าม ก็เก่งเช่นกันฮะ ที่เหลือการ support ทั่วไปให้โปรดิเซอร์กับโปเกบอลเอามาหาของรีฟกับเอ็กซ์สปีดเอามาถอยนะรีฟใส่ใบเดียวพอ เพราะว่า อาจจะเปลืองที่เพราะว่าการ์ดเทรนเนอร์อาจจะไม่อยากใช้ แล้วก็จิโอวานี่เอามาเติม damage ที่ขาดใส่มาหนึ่งใบพอครับ potion ก็เอามา heal หลักๆก็ heal วินดี้นะ ที่เขาจะตีตัวเองเจ็บก็ใส่มาหนึ่งใบครับ ประมาณนี้อันดับที่สาม ไปดูอันดับที่สองก็จะเป็น deck พิคาชูมาลายครับผมอีกแล้วนะ โดยคนนี้ก็ไม่ใส่อิเล็กตาบัสเนาะ จะเป็นใส่ potion แทนมาสองใบ แล้วก็ใส่ซามิน่ามาสองใบด้วย ก็มาสับขึ้นลงเลยอะไรอย่างนี้ซาคากิแอบมาใบเดียวพอ เพราะ deck เราอ่ะอาจจะคิดว่า damage มากพอแล้วใบเดียวพอเติมที่ขาดที่นิดหน่อยๆนะฮะ และแชมป์ในสัปดาห์นี้ครับผมก็คือ deck เซเลบี้จาโรด้านั่นเอง แต่เอาจริงๆนะ deck เนี้ยคือใส่ทุกอย่างเลย จะเรียกว่า deck เซเลบี้จาโรด้าก็ไม่ถูกสักทีเดียวนะ เพราะว่า มะพร้าวเขาก็ใส่มาทั้งสองใบเลยเช่นกันนะอ่ะมาดูที่จาโรด้าก่อนนะ ใส่เป็นซึทาจะร่าง promo ที่ เอช พี หกสิบ ใช้หนึ่งจี้ตียี่สิบนะครับ ก็เล่นมาถึงจาโรด้า เสร็จปุ๊บพอเรามาดูไข่ ไข่เขาก็ใส่มาทั้งสองร่างนะ ทั้งร่างแรกที่มีท่า ramp energy ให้ตัวเองได้ แล้วก็ร่างเก่าที่มีท่า Seed Bomb ตียี่สิบ ร่างเนี้ย จะเก่งมากๆ ถ้าเราเล่นเป็นมะพร้าวร่างนี้นะฮะ มะพร้าวร่างที่มีท่า Psychic เนี่ย เพราะว่าใน meta เนี่ยก็มี Pokemon หลายตัวที่ติด Energy เยอะมาก เอาไม่ต้องเยอะมากก็ได้ สมมติเราเจอเป็นพิคาชู ติดสอง Energy เราใช้ท่า Psychic ไปตี แปดสิบ บวกอีกสองจี้เป็นบวกอีกสี่สิบ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็สามารถ เค โอ พิคาชูได้แล้ว แล้วยิ่งถ้าเรา Evo ถึงจาโรด้าได้เนี่ย ถ้า Psychic จะใช้แค่สอง Energy เท่านั้นนะ ก็ทำให้เราสามารถทำ damage สูงได้โดยใช้แค่ Energy สอง เท่านั้น ถือว่าเก่งมากๆใบหนึ่งนะมะพร้าวใบนี้ ส่วนมะพร้าว อี เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็ใส่มาเพราะว่ามันใช้แค่จี้เดียวต้นเกมเล่นได้ดีมากๆในระหว่างที่เรารอเซเลบี้มาหรือว่ารออีโวจารูด้านะก็ใส่มาหนึ่งใบ แล้วก็เซเลบี้ที่เป็น damage หลักของ deck ด้วยก็ใส่มาสองใบอยู่แล้วนะลุ้นท่า powerful boom ได้ ที่เหลือก็การ support แค่โปรรีเสิร์ชจั่วสองกับเอริกะ heal ห้าสิบเลยนะทุกความเป็นธาตุพืชเอริกะเก่งมากๆอยู่แล้ว โปเกบอลหาของเหมือนโปรรีเสิร์ช potion แอบติดมาหนึ่งใบเผื่อ heal ไม่พอเอริกะสองใบเนี่ยเก่งจริงๆแต่ว่าเผื่อ heal ไม่พอถ้าอีกฝ่ายเป็น deck ที่ไวมากเนี่ย potion ช่วยได้นะ แล้วก็ X Speed ใบเดียวครับเพราะว่า เรามีจัดร่าอยู่แล้วถอยเนี่ยใช้จี้น้อยลงแล้วก็เราเล่นมะพร้าวนะใบเนี้ย สุดท้ายอาจจะไม่อยากถอยอาจจะเล่นสุดๆไปเลย แล้วรอเล่นบี้เล่นมะพร้าวใบนี้ทีหลังอะไรอย่างนี้เนาะก็ทำให้เขาได้แชมป์มาครับผมที่หนึ่งก็ประมาณนี้เลยฮะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอง Tournament ในสัปดาห์นี้นะเป็นยังไงกันบ้างตามที่คาดกันหรือไม่ สำหรับผมก็สำหรับสี่จตุรเทพเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะสำหรับจูมิวทูเซเลบี้แล้วก็เกียร์ดอสก็ยังเก่งหมดเลยทั้งสี่ deck ที่สนใจเนี่ยคือ deck นอก meta อย่างสตาร์มี่น้องปลาลูมิออนอะไรอย่างนี้นะที่ใช้สอง จีตีห้าสิบก็น่าเล่นหรือจะเป็นเกโคกะก็น่าเล่นนะเกโคกะกับนกหรือกับมิวก็ได้นะฮะ meta ผมคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนจริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะเห็นป่ะสี่ deck เหมือนเดิมเลยนะ top four นะที่คนใช้เยอะสุดถ้าจะรอ meta เปลี่ยนคิดว่าต้องรอแพ็คใหม่มาอยู่แล้วนะ ก็อีกอาทิตย์หนึ่งทุกคนอดใจรออาทิตย์หน้ามาแล้วสำหรับแพ็คใหม่นะอดใจรอกันนิดนึง หมายถึงอาทิตย์หน้าวันที่อัดคลิปนะเพราะว่า Tournament สัปดาห์นี้ก็ยังเป็นทัวร์การ์ดเดิมอยู่นั่นแหละโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมพัสวัสดิ์ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับผม